ได้อยู่พี่น้อง สองตัว โอ้ สามตัว นี่ ใส่ด่าง โอ้ สาม สี่ โอ้ ตัวหนึ่ง ได้สี่ตัวอยู่พี่น้อง นี่ ปลาตะเพียนกับปลานิล เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตเก็บด่างคราวหนึ่ง ด่างคราวหนึ่งเด้อ โอ้ สี่ตัวอีหลี แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ดอก นี่ ตัวน้อย ปน ปน วันนี้ลม มีแล้วพี่น้อง มีแล้วตัวหนึ่ง โอ้ ลมแฮง ได้ยินเสียงบ่เนาะพี่น้อง คือลมแฮงแท้ มีอยู่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง นี่ นี่ แล่นดึดๆๆ โอ้ ดึงด่างดึดๆๆ นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่ เออ ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่ อู้หู ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวๆ มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ นี่ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ โอ้ ปลาหยังเนาะ โอ้ โตพี่น้อง เห็นละ นี่ตัวนี้ โอ้โห โอ้โห นี่ตัวที่สอง เส้นนี้ได้สองตัวนี่ โอ้ย มันเอาบ่ได้ดอก มันไข่ ปล่อยมันไป ปลาไข่ ปลาไข่บ่พี่น้อง ปลาไข่ ได้แต้มแล้ว นี่ ปลาหยัง
เจ็ดแต้ม
ปลานิลบ่นี่
ทั้งปลานิลทั้งปลากระบอก
ปลากระบอกพี่น้อง ปลากระบอก ปลากระบอกกับปลานิล อันนี้ด่างถี่ คันบ้านเฮาก็เป็นด่างเกียบปลาซิวเด้อ ด่าง 2 เซน 2 เซนครึ่ง
โอ้น่ะ
โอ้ เที่ยบาด ปลานิล ปลานิลกับปลากระบอก
ทอดกรอบ
อิหยังคือจมนี่ ปลาไหม บ่มีปลา ลมเด้อพี่น้อง สิได้ยินบ่บุ ลมแฮงใต้สะพาน อู้ ลม ฮู้ลมเข้ามานี่เลย
ใต้สะพาน
ฮะ บ่แม่นบ่นี่ โอ้ นี่เด้ตัวหนึ่ง นี่ กระบอก กระบอก โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ งามๆ ทอดแซ่บเลยครับ